จากวันที่ท้อแท้หมดกำลังใจอะค่ะแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากจะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตต่อไป
ปีที่4อะค่ะพ่อกับแม่ก็เริ่มถึงทางตันกันด้วยภาวะที่เราเป็นด้วยอะค่ะมีปัญหากันตลอดกับ
อา ค่ะ
เรื่อง ในส่วนตัวเข้าใจว่ามาจากต้นเหตุมาจากตัวเองนะคะพ่อกับแม่ก็เลยต้องสิ้นสุดกันที่จะอยู่ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยหลัง
อืม
น่าจะเป็น
จากนั้น
เอาง่ายๆ
เรื่องของสภาวะความเครียดจาก
ความเครียดค่ะ
คือ
เรื่อง
ความเครียด
เงินก็ไม่พอทุกอย่าง
ปัญหาเงินทอง
ใช่
มัน ตึงไปหมด
มันตึงไปหมดค่ะสุดท้ายเขาทั้งสองคนก็ต้อง แยกทางกันอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรกก็คุณแม่เหมือนจะเอาไปดูแลเอาลูกไปดูแลทั้งคู่อะไรคุณพ่อไม่ยอมตอนนั้น
อืม ค่ะค่ะ
สีฉันเป็นผู้นำผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณแม่ก็เลยไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งคุณพ่อก็เลี้ยงลูกสองคนแต่สุดท้ายอ่ะเดือนเดียวเองค่ะ
ไม่ไหว
พ่อไม่ไหวร้องไห้ก็บอกว่าตอนนี้เราไม่มีข้าวจะกินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่
มันก็เลย
แล้ว
คือแปลว่าวันที่สุดคือไม่มีอะไรเหลือเลย
ไม่มีอะไรเลย
แม้แต่ข้าวจะกิน
ค่ะร้องไห้บอกว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็มันเป็นจริงๆแล้วเราน่าจะ drop ลงไปเราน่าจะแย่ที่สุดค่ะเรากลับมีความรู้สึกว่าในเมื่อพ่อไม่ไหวเราต้องไหว
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่างั้นเรา ออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่า เราก็ให้พ่อดูแลน้อง
แต่เราจะออกไปไหนอะเราไม่ไปไหนเลยมา4 ปีแล้วตอนแบบว่าป้าฉันจะออกไปข้างนอกไปไหนอะ
คือช่วงก่อนสมัยก่อนเนาะเมื่อ30 ปีที่แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรแต่มันมีวิทยุเขาก็จะมาบอกว่าเนี่ย ประชาสัมพันธ์ว่ามีหน่วยงานราชการหน่วยงานหนึ่งมีการฝึกอาชีพคนพิการอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะกินอยู่ฟรีแล้วเราพอเรารู้เราก็เลยแบบ
ค่ะ
พ่อมาคุยก็เลยบอกพ่อว่าไม่เป็นไรเรามีทางออกแต่
เราจะไป
อืม
ตอนนั้นพ่อยังไม่รู้ว่าเราเขียนจดหมายไปแล้ว
ตรงนั้น
เขียนจดหมายไปสมัคร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราจะขอไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็คือมันเป็นหน่วยงานของรัฐที่เขาจะช่วยดูแลเราได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายได้รับการตอบกลับมา
ค่ะ
ตอบรับ
ว่าให้เราไปรายงานตัวได้อะไร
การไปอยู่ที่นั่นช่วยเปลี่ยนโลกเปลี่ยนวิธีคิดเราไปเยอะมากเลย
มันเปลี่ยนมากๆเลยค่ะพอแววเข้าไปอยู่ในศูนย์เขาเรียกศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็รู้สึกแบบเฮ้ยมีคนเป็นมากกว่าเราแบบเจอภาวะมากกว่าเราเหมือนมีสิ่งเปรียบเทียบว่า เขายังแบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เขาก็เฮฮาหัวเราะก็เลยทำให้ตัวเองมีแรงแล้วก็มีเปลี่ยนความคิด
อืม อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเอง ทำอะไรได้ในความพิการได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในตอนนั้นเขาสอนอะไรบ้างคะที่ศูนย์
ที่ศูนย์แววเรียนคอมพิวเตอร์พิมพ์ดีดสมัยก่อนพิมพ์ดีด พอหอกดเอกสวแต๊ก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 อะไรสมัยก่อนแล้วนะคะก็เลือกที่จะเรียนไอ้วิชานี้อะค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราอยู่ประมาณ6 เดือนก็จะมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วมาเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้เรามาพูดว่าเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยรู้ไหมเนี่ยมีกีฬาคนพิการด้วยนะ
อ๋อ
ถ้ากีฬาถ้าเราติดทีมชาติมันจะมี1 2 3จะได้อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำให้เราจุดประกายได้ว่าเฮ้ยไอตัวนี้เหมาะกับเราคนพิการที่มาคุยกับเราอ่ะ เขาก็มาเล่าเขาสภาพร่างกายก็เหมือนเราแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาจบจากที่นี่เขาได้ไปอยู่อีกที่นึงแล้วเขาเล่นกีฬา
อืม
เห็นเขาบอกว่าเล่นเทนนิสแล้วเขาเป็นในนามทีมชาติเขาพูดอย่างเงี้ยแต่เราก็แค่คิดโอ้ยหนูอยากเป็นจังเลยแต่ยังไม่มีโอกาสเลยตอนนั้น
ค่ะค่ะ อืม